เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพวกผมนายพัฒน์นะครับวันนี้อยู่กับเกม WAR TROOPS 19 1917 นะครับ ใน part ที่ 2 แล้วนะครับ ก็เอาต่อเลยดีกว่าครับ วันนี้จะเล่นด่านที่ 2 ให้หมดนะครับตอนนี้เรามีตังค์อยู่ 42 เนาะ ผมก็จะอัพ snipe ดีกว่า ครับ แล้วก็ไปเล่นกันเลย อุ้ย ผมลืม add snipe เข้ามา ไม่เป็นไรนะครับ เรียกว่าไม่ผ่านผมจะ add snipe เข้าไปเนาะ อู้ด่านนี้เป็นด่านโล่งเลยครับ มีป้อมด้วย มีป้อมด้วยมันจะยิงเราหรือเปล่า แต่ว่าก็ยังไม่เห็นครับ ฝ่ายตรงข้ามมาประจำป้อมเลยนะครับ อุ้ย อุ้ย มันยิงนะครับ แล้วผมต้องใช้ snipe จริงๆวะผมน่าจะต้องใช้ snipe นะครับ อุ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่นี้ กดเมนู add snipe เข้าไป ไหนดูซิว่าใช้ได้หรือเปล่า เราส่ง snipe ไปก่อนเลยครับ แต่ snipe มันจะยิงได้หรอ หรือว่าต้องใช้ เราต้องใช้ของข้างบน แบบ air strike อะไรเงี้ย เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามมาประจำอยู่ที่ในนี่แล้วนะครับ ในหลุม ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว snipe เรา เอา snipe ผมแตกครับ ผมควรต้องใช้ตัวอะไรเนี่ย ไม่ควรจะยิง อ๋อ นี่ไงครับ ป้อมแตกแล้ว แต่นี่ผมใช้แบบว่า นี่นะ แบบ air strike นะครับ บุกเลยครับลูกพี่ อุ้ย ใจเย็นเนอร์ บุกเลยครับ บุกเลยบุกเลย เรียบร้อยครับอู้เริ่มยากแล้วนะเนี่ย อู้เราปลดล็อก flamethrower เหรอ โอเคครับแต่ว่า เป็นไพโล <laughs> ไม่ใช่ เดี๋ยวขอดูราคาก่อนนะ19 บาทนะครับ อุ้ยอันนี้แบบว่าปลดล็อกมาให้เลยเหรอ ถือว่าแจ่มเลยนะครับ นี่รถถังเป็นมาร์ควี อันนี้เป็นระเบิดนะครับ หรือว่าเราต้องปลดล็อกเครื่องบินนะ เดี๋ยวผมอาจจะได้ปลดล็อกเครื่องบินนะครับเก็บไว้100ไปเลยพวก โอ้ปลดล็อกมาเพิ่มเป็น3ช่องนะครับ สไนด์แล้วกันนะ ไปนะครับ ฝั่งตรงข้ามยังไม่มานะครับสักคนเลยนะ อุ้ย เป็นแบบ พี่กล้ามโตนะครับ เนี่ยพี่กล้ามโตไปหนึ่ง อุ้ยไปแล้วครับ บุกเลยพวก ไปเลย เฮ้ยเรา easy ครับตานี้ โอเค ตอนนี้มีเงิน471นะครับโอเค ไปกันต่อนะครับด่านที่12นะครับ เอ้ย11สิ เฮ้ยไอตัวนี้อีกแล้วว่า ผมต้องลองเอาสไนไปยิงก่อนนะครับ ให้เวลาสัก2 นาทีแล้วกันนะหรือว่ายิงไม่แตกก็คงต้องแบบ เอา airstrike ลง มันก็ใช้ mortar ก็ได้มั้ง อุ้ย เรียบร้อยแล้วครับ ป้อมแตก แสดงว่าใช้อันนี้ปกติก็ได้ โอเคเลย ไปเลยพวก ไประเบิดควันกัน อุ้ย โอ้ คนสไนเรานี่มากเลยครับ รอให้ฝั่งนี้ไปหมดก่อนนะ ช้าเลยพวก ผมจะบอกว่าให้ใจเย็นๆนะ แต่ว่ามันก็ไปก่อนซะแล้ว ไม่เป็นไรครับ ชาร์จเลยพวก ชาร์จเลย ไปครับตอนนี้ ชาร์จเลย ชาร์จเลย อุ้ย ได้มาจากไหนเนี่ย ไอตัวนี้เรายิ่งเปราะบางอยู่ เอาว่าแต่ flamethrower เราไปไหนเนี่ย ชาร์จเลยไม่ต้องไปสนใจมัน อะไรเนี่ย จากจะชนะก็กลายเป็นไม่ชนะนะครับตอนนี้ เฮ้ย เฮ้ย มันเถื่อนจัง เฮ้ย มันเถื่อนจังวะ นี่คือสามกองร้อย ไม่ใช่ดิ 3ตัวของเรา คือตายหมด บุกมาแล้ว บุกมาช้าแล้ว ตายหมดดิพวก บุกเลย อย่าไปกลัวมัน อย่าไปกลัวมันพวก วิ่งไปเลย yes ใช้เวลานานกว่าที่คิดนะครับเนี่ย โห 98 Holy shit ไปต่อเลยครับ ด่านที่42เจอว่ามันแบบมันใช้เวลานานประมาณนี้ผมก็จะเล่นอาจจะเล่นประมาณ3ด่านนะครับ เพราะว่า เอาคลิปนี้3ด่านพอนะ ว่าไม่อยากจะให้แบบว่ามันยาวเกิน ประมาณสัก10นาทีนะครับประมาณนี้เนาะกำลังดี10กว่านาทีประมาณนี้ โอเคตอนนี้มี3กองกำลังนะครับอันนี้ฝ่ายนี้กำลังบุกมา นี่นายไม่กลัวเลยใช่ไหมเนี่ย มันมองว่ามันสะสมได้3นะครับ เราบุกเลยเพื่อนกองกำลังเราเยอะกว่า อุ้ย เครื่องบินที่โคตรโหดอีกแล้ว บุกเลยบุกเลย yes 10ใช่ครับประมาณ10นาทีพอดี งั้นเดี๋ยวผมจะปลดล็อก เครื่องบินไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เรียบร้อยปลดล็อก Mark V เท่าไหร่เอ่ย500เลยนะโอ้โหไม่ธรรมดา ต่อไปเป็น เครื่องบินแบบ แรงๆ โอเคครับไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับสำหรับ part ที่2ก็ขอตัวลาไปเท่านี้บ๊ายบายนะครับ